สวัสดีค่ะ วันนี้เอพามาชม ในขั้นตอนที่เอกำลังคัดต้นกล้านะคะ ที่คัดออกมาแล้ว อันนี้เป็นหมอนทองนะคะ หมอนทองต้นละ100บาท สูงประมาณ 60 65 70 ประมาณนั้นนะคะ ก็คือ 60 เซนขึ้นไป แล้วคัดออกมา แล้วก็อันนี้ต้นละ80บาทนะคะ เป็นทรงกระโดงล้วนๆนะคะ อันนี้คือกระโดงล้วน ต้นละ80บาท ที่เราคัดแยกออกมาเพื่อให้เวลาเรา เลือกไปแพ็คลงกล่องเนี้ยค่ะ ก็ง่ายต่อการคัด จะเห็นว่า ต้นกล้าของเอนะคะ ไม่ได้เขียวแบบเขียวเข้มเขียวจัดมากนะคะ ชุดนี้ที่เป็นหมอนทอง เพราะว่าเอเลี้ยงแดด 100% ทีเนี้ยการที่เขาได้รับแสง 100% ทุกวันทำให้เขาสังเคราะห์แสงมาก ทีเนี้ยพอสังเคราะห์แสงมากก็คือเขากินอาหารมาก สังเคราะห์แสงมากเขาก็จะ เหลืองเร็ว ถ้าปุ๋ยหมดเร็วก็จะเหลืองเร็วนะคะ แต่อันนี้ก็คือเพิ่งจะใส่ปุ๋ยไป แต่ว่าเขาช่วงนี้แดดจัดทุกวันเลยนะคะ ใบก็จะไม่ค่อยเขียวเข้มเท่าไหร่ แต่ก็ไม่ถือว่าขาดสารอาหารนะคะ
เอาบัวบ่เอามันลงข้างล่างพร้อม
เอเลี้ยงแดด 100% เลย เฉพาะต้นกล้าที่จะจำหน่ายได้นะคะ ก็จะแยกออกมาให้โดนแดดแบบนี้ ส่วนต้นกล้าที่กำลังอนุบาลอยู่หลังจากเสียบยอดนะคะ ช่วงอายุประมาณ 1-4 เดือน ก็จะ เก็บไว้ใต้สแลนนะคะ ก็จะยังให้เขาแบบสมบูรณ์แข็งแรงเต็มที่ก่อน พอ4 เดือนขึ้นไปปุ๊บเราก็แยกออกมาตั้งกลางแดดแบบนี้นะคะ ตรงนี้เป็นหมอนทอง ส่วนตรงนี้จะเป็นพวงมณีนะคะ มุมนู้นจะเป็นก้านยาว ในส่วนของตรงที่ โดนแดด 100% แล้วนะคะ ตรงนี้จะเป็นหมอนทอง ตัวละ50บาท 50 บาทก็คือจะสูงประมาณ 50 เซนนะคะ จะเป็นกิ่งข้าง ส่วน 80 บาทจะสูงประมาณ 50 เซน 50-55 เซน แต่เป็นกระโดงนะคะ กระโดงก็คือ ต้นกล้าที่ สูงตรงขึ้นมาแล้วก็จะมีกิ่งแทงออกรอบทิศนะคะ ยกตัวอย่างเช่นต้นนี้ กิ่งนี้จะแทงออกมา กิ่งนี้แทงออกมาด้านซ้าย อันนี้ไปด้านขวา แล้วก็ ตาของเขาด้านนี้ ก็จะแทงออกไปด้านหน้านะคะ มองไม่เห็น ด้านหน้า อันนี้ก็จะแทงออกมาด้านนี้ ซึ่งมันแทงออกรอบทิศอะค่ะ แต่ว่าต้นราคา 50 บาทเนี่ยก็จะยังไม่เห็นทรงพุ่มที่ชัดเจน แต่ว่าเรามองออกว่าเขาจะเป็นกระโดงนะคะ กิ่งเขาจะแทงออกรอบทิศ ส่วนกิ่งข้าง เดี๋ยวเอหาตัวอย่าง ชุดนี้มันเป็นกระโดงเนาะ มาดูกิ่งข้าง 50 บาท อย่างเช่นต้นนี้ เห็นไหมคะ เป็นต้นขึ้นมา แล้วก็อันนี้มันเป็นแขนงเขานะคะ แล้วก็กิ่งเขาจะแทงออกแค่ซ้ายขวา ซึ่งต้นกิ่งข้างแบบนี้นะคะเขาเดี๋ยวพออายุประมาณปีกว่าเขาก็จะพัฒนาเป็นกระโดงในส่วนที่ส่วนยอดปลายยอดตรงนี้นะคะ พอโตขึ้นปุ๊บเขา ตาเขาอะค่ะ ก็จะหมุนแบบนี้ทำให้กิ่งแทงออกไป หน้าหลังซ้ายขวานะคะ ซึ่งก็จะเป็นรอบทิศเหมือนกัน แต่ว่าเขาก็จะช้ากว่า ต้นที่เป็นกระโดงตั้งแต่เล็กๆ ก็คือ ต้นแบบนี้เห็นไหมคะ อย่างต้นเตี้ยๆอยู่เลย แต่ว่ากิ่งเขาแทงออกรอบทิศแล้วนะคะ ต้นนี้ไม่ได้คัดออกไปส่งเพราะว่า ตรงนี้ใบเขาร่วงนะคะ เดี๋ยวรอให้ใบชุดนี้แก่ถึงจะส่งได้อันนี้เป็นทรงกระโดง เขาก็จะเป็นทรงพุ่มตั้งแต่ยังเล็กเลยนะคะ แล้วก็เอจะให้ดูกระโดงที่เป็นต้นทรงกระโดง แต่ว่าเขายังไม่แตก กิ่งทรงพุ่มให้เห็นชัดเจน ต้นนี้จะเห็นว่า เป็นต้นขึ้นมาโดดๆเลย ยังไม่มีกิ่ง แต่ว่าเป็นทรงกระโดงในราคา 80 บาทได้ เพราะว่าเราสังเกตจากตรงนี้ค่ะ จะเห็นว่าปลายยอด ไม่ได้โน้มเอ็นไปเป็นทางมะพร้าวนะคะ ก็คือจะชี้ตรงขึ้นแบบนี้ แล้วก็สังเกตตาเขาค่ะ ตานี้จะแทงมาด้านนี้เนาะ ตานี้ไปทางนี้ ตานี้ไปทางนี้ ส่วนตานี้จะชี้ไปด้านหน้า ตานี้จะชี้กลับมาด้านนี้ อันนี้ก็จะไปด้านนู้น อันนี้มาด้านนี้ นี่ขึ้นด้านบน เนี่ยเราจะเห็นได้ชัดเจนว่าเขาเป็นทรงกระโดง เพราะเดี๋ยวตาเนี้ยค่ะ อีกประมาณ 1 เดือนค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะแตก ปุ๊บออกมาก็จะเป็นทรงพุ่มเลย ก็จะเป็นทรงพุ่มแบบนี้ เนี่ยค่ะ เหมือนบางต้นเขาก็พัฒนาเร็ว ก็จะเป็นพุ่มเร็ว นี่เป็นทรงกระโดง 80 บาทนะคะ แต่ว่าต้นนี้ความสูงยังไม่ได้นะคะ ต้องรออีกหน่อย ว่าความสูงยังไม่ถึง 50 เซน เอจะพกตลับเมตรนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะชำนาญแล้ว มองก็พอดูออกแต่ว่าบางต้นเนาะเพื่อความชัวร์ ก็จะถือตลับเมตรมาด้วย ต้นนี้เป็นกระโดงสวยมากนะคะอันนี้ 50 เซนแล้วเห็นไหมคะ ตอนแรกตอนที่เอคัทเอมองว่าเขาไม่ถึง 50 เซนเขา 80 บาทไม่ได้ แต่พอวัดจริงๆ อันนี้เอวัดจากปากถุงนะคะ จากโคนต้นปากถุงขึ้นมาจนถึงปลายยอด ต้นนี้สูง 50 เซนแล้ว อันนี้เป็น 80 บาทได้แล้วนะคะ เป็นทรงกระโดงสวยด้วย เนี่ยค่ะ ใบเริ่มเหลืองละ เดี๋ยวต้องใส่ปุ๋ยอีกรอบ ใส่ปุ๋ยอีกรอบ แป๊บเดียวก็เขียวค่ะ เพราะว่าเขาดูดอาหารเร็วเขาอยู่กลางแดดแบบนี้เขาสังเคราะห์แสงเร็วดูดอาหารเร็วแล้วก็ปุ๋ยก็หมดเร็วเช่นกันนะคะ แต่ว่าเพื่อความแข็งแรงนะคะ เพื่อเวลาลูกค้าเอาไปปลูก แล้วเจอแดด เขาก็จะมีความทนแรงทนแดด อันนี้น้ำถือว่า ไม่ได้ชุ่มไม่ได้แฉะตลอดเวลานะคะ มีช่วงเวลาที่เขาแห้งเนี่ยจะเห็น ว่าดินแห้ง ปลายใบก็จะเหลือง ฝั่งนี้เป็นต้นใหญ่นี่เพิ่งได้ปุ๋ยไปก็จะเริ่มเขียว แต่ว่าหญ้าในถุงยังไม่ได้ถอนเลยนะคะ ได้กินปุ๋ยไปได้น้ำได้ปุ๋ยหญ้าก็งามไปตามกับต้นทุเรียน นี่ค่ะ ข้างๆปลาลำก็หญ้าก็งามๆค่ะ อันนี้เอใช้ ผ้าใบปูแบบนี้นะคะ ป้องกันหญ้า เพราะว่าเราถอนในถุงก็พอ หญ้าที่ดินก็ไม่ขึ้นมารบกวน แล้วก็พวกเชื้อรา เชื้อโรคอะไรต่างๆที่อยู่ในดินก็ไม่ขึ้นมาติดต้นกล้าทุเรียนด้วย ชุดนี้กระโดงล้วนนะคะ แถวนี้ ยาวไปถึงนู่นนะคะ เนี่ยหมอนทองชุดนี้ แถวเนี้ยจะใส่ปุ๋ยไม่พร้อมกัน จะเห็นว่าเขาเหลือง ปลายใบเขาเหลือง อันนี้ต้องขาดน้ำอยู่นะคะ อันนี้เพิ่งใส่ปุ๋ยไปได้2วัน ต้องรดน้ำอย่างต่อเนื่อง พอเขาได้อาหารปุ๊บ มัน10วันค่ะ เดี๋ยวก็เขียว แต่ว่าอันนี้คือไม่ต้องตกใจว่าทำไมเหลือง ต้นจะตายหรือเปล่าไม่นะคะ เพราะว่าเอเลี้ยงแดด 100% เลย ต้นแข็งแรงแน่นอนค่ะ แต่ก็อาจมีบ้างนะคะที่รับไป ตอนช่วงอนุบาลนะคะ อาจจะมีต้นเหี่ยวต้นตาย แนะนำว่าพอหลังรับต้นนะคะ ลูกค้านำออกต้นทุเรียนออกจากกล่องแล้ว แกะออกจากถุงพลาสติกที่เอห่อไปนะคะ แล้วก็วางในที่แสงรำไรก่อนนะคะ อย่าเพิ่งวางแดดแบบนี้นะคะ เพราะว่าต้นกล้าเขารากเขาได้รับการกระทบกระเทือนจากการขนส่งอะค่ะ ต้นเขานอนทับกันไปทีเนี้ย ดินในถุงก็จะมีการขยับเนาะ ทีนี้พอรากเขาไม่ได้เกาะติดแน่นกับดินนะคะ จะทำให้เขาขาดน้ำ ดังนั้นต้องวางที่แสงรำไรก่อน แล้วก็รดน้ำเช้าเย็นทุกวันนะคะ ติดต่อกัน อย่างน้อย7วัน และก็ต้องวางถุงให้ห่าง ถุงให้ห่างแบบนี้เลยนะคะ แบบที่เอวางนี่เลย วางให้ห่างรอบทิศแบบนี้เลย ป้องกันให้ไม่ให้ใบร่วงนะคะ เพราะถ้าท่านเอาไปวางติดกันแออัดกันอย่างเงี้ย ต้นกล้าเขาจะสลัดใบค่ะ เพราะว่าเขาอยู่ในกล่องไป2วันแล้วเนาะ เขาขาดแสงละ ทีนี้เราก็ต้องตั้งห่างให้เขาได้รับออกซิเจนได้รับแสงที่เพียงพอ ต้นกล้าจะฟื้นตัวได้เร็วนะคะ ที่สำคัญคือต้องรดน้ำห้ามขาด ถ้าไม่ต้องกลัวรากเน่านะคะ เพราะว่าส่วนผสมดินที่เราผสมแล้วก็กรอกลงถุงในการชำอย่างเงี้ยค่ะ เราผสมในสัดส่วนที่พอดีกับการอุ้มน้ำ ไม่ทำให้น้ำขังนะคะ ไม่ทำให้รากเน่าค่ะ ส่วนท่านใดสงสัยอะไรก็คือสามารถโทรมาสอบถามกันก่อนได้นะคะ ต้นกล้าที่พร้อมจำหน่ายตอนนี้ก็มีหมอนทอง ก้านยาว พวงมณีชะนีไข่ แล้วก็มูซังคิงค่ะ ส่วนหลงลับแล หลินลับแล ตระกูลกบต่างๆนะคะ ก็จะพร้อมจำหน่ายในอีกประมาณ1เดือนค่ะ เกือบๆ1เดือน ชุดต่อไปก้านยาวมีทรงกระโดงด้วยนะคะ ก้านยาวชะนีแล้วก็พวงมณี เป็นชุดใหม่ ตอนนี้กระโดงยังต้นเล็กอยู่ เล็กกว่าต้นนี้อีกนะคะ เล็กกว่าหมอนทองต้นนี้ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเอจะถ่ายให้ชม ก้านยาวเดี๋ยวจะแยกออกมาก่อนนะคะ จะแยกทรงกระโดงออกมาให้ทุกท่านชมก่อน มีเก็บเงินปลายทางนะคะ สามารถจัดส่งได้ ไม่มีขั้นต่ำ 4 ต้น 5 ต้นก็ส่งนะคะ 1 ต้นก็ส่ง ค่าขนส่งเริ่มต้นที่ 150 บาท ท่านใดต้องการแค่ 1 ต้นแล้วยอมรับได้ว่าค่าส่ง 150 บาท ซื้อต้นกล้า 50 บาทเงี้ย ก็เป็น 200 บาท เท่ากับท่านซื้อต้นกล้า 200 บาท ถ้ารับได้ก็แม่ค้าก็ส่งให้นะคะ ก็อะไรอีกเนาะ ว่าจะแจ้งให้ทุกท่านทราบ ที่สำคัญนะคะ ถ้าเกิดว่ารับต้นกล้าไปแล้ว ถ้าเกิดว่าต้นกล้าหักเสียหายต้นเหี่ยวอะไรต้องรีบแจ้งแม่ค้าทันทีนะคะ ไม่ใช่ว่ารับไปแล้ว 7 วัน 10 วันแล้วค่อยมาแจ้งว่ามันเสียหายตั้งแต่ตอนรับแบบนั้นแม่ค้าไม่รับเคลมนะคะ เคยมีลูกค้ายังไม่เข้าใจตรงจุดนี้นะคะ แล้วมาแจ้งเอทีหลัง อันนั้นเอก็ไม่สามารถที่จะรับผิดชอบให้ได้ ดังนั้นท่านรับต้นกล้าแล้วตรวจสอบทันที แล้วก็แจ้งแม่ค้าทันทีนะคะ อันนี้ต้นใหญ่ ต้นใหญ่ชุดนี้ไม่ค่อยสวยแหละ เอไว้ปลูกเองนะคะ นี่ก็เป็นบางส่วนที่ให้ชมต้นกล้าที่เราเอามาเลี้ยงแดด 100% เพื่อที่จะพร้อมจำหน่ายจัดส่งให้กับลูกค้าทุกท่านที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ